สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามน้อยค่ะพี่น้องค่ะ มีเรื่องด่วนมาเล่าให้ฟัง ได้ยินแล้วก็อยากจะเล่าให้ฟัง เพราะวันก่อนมีการทำคลิปกรณีแม่น้ำหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องขา มาแล้วค่ะพี่น้อง กับการที่แม่น้ำหนึ่งไปออกรายการโหนกระแส แล้วก็มีการใบ้หวยให้หวย สรุปว่ามีการชี้แจงออกมาแล้วว่าการที่เขียนหวยให้คุณหนุ่มกรรชัยตอนท้ายรายการโหนกระแสคือเลขอะไรค่ะพี่น้องคะ ตามที่เรารู้กันนะคะพี่น้องคะ มีตำรวจบุกจับเจ้าแม่ผู้ใบ้หวยอย่างที่ว่า แต่ไอ้ใบ้หวยก็ไม่ผิดหรอกค่ะพี่น้องคะ แต่มันจะผิดอยู่ที่ว่ามีการจ้างทำโฆษณา แล้วก็มีการแปะลิงก์เว็บการพนันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ มันก็เลยทำให้ตำรวจบุกจับของแม่น้ำหนึ่งอย่างที่ว่าเป็นหญิงสาวอย่างสวยอายุน้อย แต่ก็คือมีเซนส์ในการที่บอกใบ้ไม่เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไร เพียงแต่ว่ามีเซนส์ในการที่บอกว่าหวยแต่ละงวดจะออกเลขอะไรถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่ส่วนมากก็คือเป็นเลขเด็ดที่ออกมาถือว่าถูกต้อง บางงวดก็ใกล้เคียงอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะ นั่นก็คือเป็นการความเชื่อเฉพาะตัวเฉพาะบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ ขณะเดียวกันก็มีการหลังจากที่มีไปสถานีตำรวจ แล้วก็ไปรับคำสารภาพก็ลงความเห็นทางตำรวจลงความเห็นที่ออกหมายจับก็คือติดคุก 3 ปี แต่มีการรับสารภาพก็ลดเหลือว่า 2 ปี แต่ก็มีการรอลงอาญาอย่างที่ว่าก็คือ 2 ปีอย่างที่ว่าเจ้าแม่มือใบ้หวยให้หวยอย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะขณะเดียวกันก็คือได้ถูกเชิญหลังจากที่โอเคได้พิพากษาออกมาติดคุก 2 ปีนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็มีการถูกเชิญไปที่รายการโหนกระแสก็ไปถามข่าวข่าวว่าเกิดจากอะไรยังไง แล้วก็เขาเองก็เป็นคนที่สร้างพญานาคอย่างสวยงามอย่างสวย เพราะว่าเป็นการสร้างพญานาคด้วยความที่ศรัทธาของตัวเองไม่มีการใช้เงินบริจาคก็เป็นการที่ได้เงินได้ทองมาโดยการที่เขาขายเครื่องรางของขลังปี่เซียะอย่างที่ว่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าติดตามอยู่เหมือนกันน่าติดตามค่ะพี่น้องเป็นสิ่งที่เราถือว่าน่าติดตามอยู่เหมือนกัน ก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่ชาวสังคมสนใจเนาะพี่น้องเนาะขณะเดียวกันก็มีการไปออกรายการโหนกระแสอย่างที่ว่าตอนท้ายรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยก็ยื่นกระดาษให้น้อง ให้แม่น้ำหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะว่ารายการที่แม่น้ำหนึ่งให้คุณกรรชัยที่เขียนให้แล้วคุณกรรชัยก็ไม่มีการเปิดเผย คุณกรรชัยก็ทุกคนก็อย่างที่บอกมีคนถามไถ่ไปหาคุณกรรชัยเยอะแยะเลยว่าแม่น้ำหนึ่งเขียนให้นั่นน่ะคือเลขอะไรสรุปว่าแม่น้ำหนึ่งก็มีการออกมาเปิดเผย ทางคุณกรรชัยเองก็ยังไม่มีการเปิดเผยหรอกค่ะพี่น้องค่ะทุกคนก็รออยู่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่คุณกรรชัยจะออกมาอะไรยังไง เพราะว่าคุณกรรชัยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะบอกเขามีการโพสต์ลงในเฟซเขาบอกว่าเขาจะมีการบอกแล้วล่ะ แต่ก็ยังไม่ได้บอกก็ไม่ทันแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้แม่น้ำหนึ่งเองเขามาทำการไลฟ์สด บอกพี่น้องประชาชนคนที่ดูเกือบหลายแสนคนอย่างที่ว่านะกับพี่น้องค่ะเกือบล้าน แล้วก็มีคำตอบแล้ว แม่น้ำหนึ่งบอกว่าเขียนให้พี่หนุ่มกรรชัยวันนั้น ก็คือเลขอันนี้ค่ะพี่น้องค่ะเลข0กับเลข9ค่ะพี่น้องค่ะก็จะเป็น0จะเป็น9หรือ0กับ6ก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่น้ำหนึ่งก็อธิบายไปบอกว่าทำไมถึงชอบเลขนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่รู้สิงวดนี้เขาไม่ได้คิดอะไรมากหรอกค่ะพี่น้องเพียงแต่บอกว่าเขาชอบเลข0มากๆเลยค่ะเขาชอบเลข0มากๆเลยเขาก็เลยบอกว่าโอเค0นี่จะเอาเลขอะไรใส่นะเขาก็เลยเขียนให้พี่หนุ่มกรรชัยว่าเป็นเลข09นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไม่แน่ใจว่าเป็นตัวนี้จริงหรือปลอมเพราะว่าคุณหนุ่มกรรชัยเองก็ยังไม่ออกมาเผยแต่แม่น้ำหนึ่งก็มีการออกมาเผยแล้วเพราะมีคนถามไถ่ไปเยอะแยะมากมายเลยว่าเลขอะไรเลขอะไรที่เขียนให้คุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็มาเฉลยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ0กับ9หรือถ้าหันหัวไปมาก็เป็น0กับ6นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเขาบอกว่าชอบเลขนี้ก็เอามาฝากพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะว่าทุกคนลุ้นว่าสิ่งที่หนุ่มกรรชัยได้เลขอะไรนั่นน่ะเราก็ลุ้นมาดามหน่อยไม่ได้เล่นหวยไม่ได้เล่นหวยไม่ได้อะไรก็ มีการลุ้นกับแม่น้ำหนึ่งอยู่เหมือนกันลุ้นในกระดาษที่หนุ่มกรรชัยได้ไปโดยที่ให้แม่น้ำหนึ่งเขียนให้ในรายการตอนท้ายของรายการโหนกระแสก็สรุปว่าค่ะพี่น้องค่ะ0กับ9ค่ะพี่น้องค่ะก็ไปเตียวเองว่าใครเชื่ออะไรยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอะไรมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะก็รอดูว่าคนโด่งคนดังในด้านนี้แล้วเขาจะบอกว่างวดนี้มันจะมี ใกล้เคียงหรือจะมี อะไรที่เป็นเอานะวันนี้ก็ใกล้ วันนี้ก็เพิ่งหวยออก17ก็เป็นการที่ออกคราวที่แล้วที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่ารถ BMW ของเขาก็คือป้ายแดงแล้วเขาก็มีคนถูกเยอะแยะมากมายเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือที่มาที่ไปก็เป็นกระพือหึมมาเหมือนกันงวดที่แล้วเอาเป็นว่างวดนี้ก็09ติดตามดูค่ะพี่น้องค่ะ ลองดูค่ะว่าสิ่งที่แม่น้ำหนึ่งให้มันจะเป้งเป้งไหมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะโอเคเนาะเรารู้เราก็หยิบยกมาบางคนอาจจะไม่ทันเหตุการณ์อันนี้คือมาดามหน่อยไปฟังจากที่แม่น้ำหนึ่งเขาทำการไลฟ์สดแล้วก็เฉลยออกมา09ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ